ข่าวต่างประเทศนะครับเราจะไปดูความเคลื่อนไหวที่อินโดนีเซียนะครับก่อนที่การประชุมอาเซียนจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับโดยที่ตอนนี้สมาชิกชาติอาเซียนนะครับเจ้าหน้าที่จากทั้งสิบประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนก็ได้มารวมตัวกันที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียแล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ รวมไปถึงการประชุมภูมิภาคอาเซียนครั้งที่ สิบแปด ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ โดยที่สมาชิกอาเซียนประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย ลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม พม่า และกัมพูชา และการประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะมีจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้เข้าร่วมด้วย นอกจากนั้นยังมีผู้แทนจากสหรัฐอเมริกา เกาหลีเหนือ และสหภาพยุโรปที่เดินทางเข้าร่วมประชุมเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่นางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐจะเดินทางมาที่เกาะบาหลีในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมผู้ประกอบการภูมิภาคอาเซียนซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษนะครับ
ขณะที่ดรสุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการสมาคมอาเซียนให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่นแสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าข้อปฏิบัติของชาติต่างๆในทะเลจีนใต้อันเกิดจากการหารืออย่างจริงใจระหว่างสมาชิกสมาคมอาเซียนกับจีนจะแล้วเสร็จภายในปีนี้และทันการลงนามในการประชุมอาเซียนครั้งต่อไปที่กัมพูชาในปีหน้าเพราะจีนและอาเซียนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าข้อขัดแย้งต่างๆเกี่ยวกับทะเลจีนใต้จำเป็นจะต้องหาข้อยุติโดยผ่านการเจรจาเท่านั้นเพราะว่าเป็นเวลาที่สำคัญที่ประชาคมโลกกำลังเฝ้าจับตาดูอยู่ค่ะ
โดยที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับก็บอกว่ากรอบข้อตกลงที่จะมีการหารือกันกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันสำรวจหรือว่ามีกิจกรรมเช่นการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมการค้นหาช่วยเหลือรวมไปถึงการปราบปรามการก่ออาชญากรรมโดยอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจอันจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นและไว้วางใจซึ่งกันและกันครับ